เอาใหญ่แล้วตอนนี้ชื่นชมเลยนะดู YouTube นี่ผมเนี่ยตามเขาตลอดหลังจากนี้นะคุณนุ้ยเชิญยิ้มนะ
อะไรอ่ะ อ่ะ
ไม่ใช่เจ้าพ่อเพลงพระอีกต่อไปแล้ว
อ้าวจริงป่ะเนี่ย
เขามีเพลงใหม่แล้ว
เพลงอะไรพี่
เพลงใหม่ชื่อเพลงว่า
ลูกผู้ชาย
อ๋อ
จะอวดว่าตัวเองเป็นลูกผู้ชายหรือจะเอาใจเมียหรือยังไง
นี่คำว่าลูกผู้ชายไม่มีใครรู้มีลุงลงรู้คนเดียวเกี่ยวกับไอ้นุ้ยเพราะลุงลงสนิทกับมัน
ว่าไปเลยพี่
ที่มันแต่งเพลงลูกผู้ชายเพราะอะไรรู้ไหมมันกำลังจะบอกว่าลูกผู้ชายก็ต้องต่อสู้เอาชีวิตรอดทั้งแบบเดี่ยวและแบบทีมเหมือนกับเกม Free Fire เกม action บนมือถือสนุกเร้าใจโหลดก็ฟรีเล่นก็ง่าย
เก่งนะพี่นะเอาเพลงกูไปเชื่อมโยงกับ Free Fire ได้
อันนี้ผมอยากรู้นะ
เออ
ว่าทำไมตลกเนี่ยทำไมชอบทำเพลงกันตั้งแต่ลุงลงแล้วตั้งแต่ยุคก่อนแล้วมันเป็นสิบปีแล้วพี่นุ้ยพี่เจี๊ยบก็ทำ
จะถามลุงลงเอาไปถามพ่อมึงก่อนดีกว่า
พ่อมึงเยอะที่สุด
พี่ลงก็ทำมานะอันแรกก็ไม่กินเผ็ดเลยเหรอพี่
ไม่กินเผ็ดอ่ะชุดแรกเลยไอ้นั่นน่ะเขาทำให้
เฮ้ยแต่ไม่กิน ไม่กินเผ็ดอะดัง
เป็นแผ่นหรือว่าเป็นคาสเซ็
เทป
เป็นซีดีเลย
ตเทป เป็นซีดีเลย
เป็นเทปคาสเซ็ตด้วยแล้วก็ซีดีด้วยเป็นสองอย่าง
ขายได้ไหม
ของลุงนะตอนนั้นนะนะได้ประมาณห้าแสนกว่าตลับ
อ่าฮะ เฮ้ย
โอ้โหเยอะนะ
ผมก็เคยทำ
เนี่ยทำให้
เพลงอะไร
ทำมาสองเพลง
ไอเพลงอะไร
ทำมาสนุกสนุกอย่างเพลงอ่าสักกลินเขาทำอีกเพลงหนึ่ง
อ่า
แล้วก็อ่าแบบเพลงโสดเพลงหนึ่ง
แต่ รุ่นไอ้เจี๊ยบทำเนี่ยมันเป็นรุ่นหลังแล้ว
อันนี้คือทำด้วยตัวเอง
เออ
ทุนตัวเองแล้วก็ถ่ายเอง
อืม
ฟังเอง
ฟังเอง
เจ๊งเอง
ครับ
มันก็เหมือนกูนั่นแหละ
อืม
นี่ขนาดบอกนะ
อันนี้ยังเข็ดไงแต่มึงไม่เข็ดไงนุ้ย
ไอ้นี่ก็ทำ
ทำเพลงครับพี่ยังเพลงที่ปล่อยไปเนี่ยสะบัดขุยเนี่ยอันนี้ก็ได้คุณออสกับคุณอาไทยมาเล่นในวีด้วย
เป็นยังไง ครับ สนุกด้วยเพลงนี้
ชื่อเพลงอะไรนะ
เฮ้ย
สะบัดขุย
มึงจะ
เองก็บอกคนดูเข้าไปเลยว่าได้ชื่อนี้มาจากใครไอเดียอะไรเองก็บอกคนดูเข้าไปเลย ทำเพลงเลย
แต่งเพลงคู่อะไรชื่อเพลงอะไร
แจ็คสะบัดขุย
โอ้โห บุรีกันนะบุรีกันนะ
แต่เพลงนี้ยอมรับว่ามันสนุกจริงๆมันก็ featuring ไก่แจ๊สกับไอไอแวนโก้สามคน
แวนโก๊ะ ใช่
สนุกมากฟังแล้วลุงลงฟังแล้ว
แต่ถ้าเพลงตลกดังจริงๆนะเวลาตลกทำเพลงดังๆนี่ก็ไม่กี่คนนะ
ป่าเทพก็ดังนะ
อาป่าเทพโซเดมาคอมเมียคอยมาคุมหรือว่าจะเป็นพี่เอ็ดดี้
อ่าป่าเทพดัง อ่าสีหนุ่มเชิญยิ้มนี่ก็ไม่ใช่ใช่น้อยนะ
อันนี้ก็ดังเพลงประกอบภาพยนตร์คนปีมะ
อ่านี่เป็นเพลงอมตะ ครับผม
อันนี้พูดถึงตลกชายเนี่ยในประเทศไทยเยอะมากนะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้ชาย
ผู้ชายจะเยอะผู้หญิงน้อย
แต่ก็มีผู้หญิงก็มีถ้าเป็นตลกแบบยุคแบบโอ้โหเก่ากึกเลยนะหม่อมชั้นพวงวันนี่คนแรกๆเนี่ยเป็นตลกดาราหนังเลยอะแล้วก็สีสละทองทาราแล้วก็มายุคเริ่มคาเฟ่ลุกเล่นเป็นทีมเป็นอะไรนี่ก็มาชูศรีมีสมมนชูศรีกับล้อต๊อกถ้าขึ้นเวทีด้วยกันนี่ฮาระเบิดอะ
คู่กัน
คนสมัยก่อนคนคิดว่าชูศรีกับล้อต๊อกเป็นผัวเมียกันนะ
อ๋อที่ที่มีเพลงอาบาดีบีชูซีลอต๊อกมา
ที่ล้อต๊อก แต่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 ใส่หมวกกันน็อก
ใส่หมวกกันน็อกขับมอเตอร์ไซค์อ่า
ใส่วิ นั่นแหละ
ขับไปขับมารถฉลับ ชูสีหัวแตกล้อต๊อกหัวโหน
โอ้โหแต่งนี้
แต่ถ้ายุคตลกคาเฟ่ต้องเป็นยุคของศิลอ่อนแล้วคันนี้
แม่ศรีละอ่อน
อ่าเมียของเทพเทียนชัย
ใคร
ครับ
อุ้ยบุรุษไปรษณีย์
อ่า
อะไรนะ
ดังมากเลย
ไปรษณีย์สุดหล่อ
เออ
ไปรษณีย์สุดหล่อ
ไปรษณีย์สุดหล่อ
ใช่ใช่ใช่เอาขึ้นมาอีกเอาขึ้นมาอีก
ยุคของน้อยโพงงาม
โอ้พี่น้อยน้องป่าเทพ
แล้วก็มาในยุคของแป๋วบ้านโป่งและคราวนี้จอยชวนชื่นมาและนกวนิดา
นกวนิดา อ่า
ยุคใหม่อีกมายุคใหม่ก็เธอมาชมพู่
ชมพู่ก่อนบ่าย
ชมพู่มีคนเลย
ใคร
ดูเล็กกากา
อ๋อเล็กกับกานี่
ไอ้นี่ก็น่ารัก
น่ารัก
เล่นฮาก่อนเข้าวงการตลกมันก็มาด้วยความทุลักทุเลลำบากลำบนมาก่อน
เออ
เอางี้อยากรู้ประวัติน้องใช่ไหม
อยากรู้
งั้นเดี๋ยวเชิญน้องเข้ามาเลยน้องหนูเล็กกากา
สวัสดีครับ
กา กากากา
เออ เหยียบตีน นี่ฮะเอาเอาคำว่ากากาเนี่ยมันมายังไง
กากา
เออ
พี่เป็ดตั้งให้
มามาจากอาเป็ดเชิญยิ้มอาเป็ดเชิญยิ้มเขาแบบว่าเหมือนพอเข้ามาเรามีชื่อแค่หนูเล็ก
ทำไม เออ
เขาก็เลยว่าหา character ให้ใส่ใส่แบบกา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 
เออ เออ
แต่ว่ามันยาวมากจนแบบคนรำคาญอ่ะ
เราก็เลยใช้คำว่ากากา
หนูก็เลยตัดเลย
แล้วแล้วไอ้เอ็งลองเปิดแมสลงมาแล้วทำไปกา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 หน่อยดิ
กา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 
มันรัวไปมันรัวไป
อันนี้ต้นฉบับ
รัวไปมันเยอะไปยาวไป
รัวไป อันนี้ใส่ได้หรือยัง
เออใส่เลย
ไปเลย
ถอดแล้วก็เหมือนใครมายกส้นตีนให้พวกเรา
อยู่ๆเรามาเป็นตลกได้ไงแล้วก่อนหน้านั้นน่ะทำไม
มาสมัครเล่นตลกถูกปะ
คือมาสมัครโครงการของอาเป็ดเชิญยิ้มโครงการค้นคว้าหาดาวตลก
ชื่อ จริงๆแล้วเนี่ยพี่เป็ดนี่เขาก็สร้างคนมาเยอะนะพี่
โอ้ยเยอะ
เอาเนี่ยที่ประกวดประกวดกันเนี่ยอย่างน้อยๆก็ได้คิง
เออ
ได้หนูเล็กมาสองคน
ดูดิชัดเจนอะชัดเจนอะ
ประกวดเดอะคอมเมดี้
อืม
ก็ได้ไอ้นาย
เออ
ได้ไอ้โหน
เออ
เขาก็สร้างคนมาเยอะเขาก็ให้โอกาสมาเยอะนะ
ใช่
หลายคนน่ะอย่างน้องพีนี่ปั้นลุงลงให้ดังใช่ป่ะ
ใช่
ตอนนั้นทำยังไงเจอน้องพี
เขาส่งเราไงน้องพีส่งเรา เราก็เต้นพาแล้วพาแล้วไป
จนมีลุงลงวันนี้
ไป เออก็ได้มีชื่อลุงลงไม่งั้นจะไม่มีชื่อลุงลง
ตอนแรกไม่ได้ลุงลง ไอพีปั้นลุง
อ๋อคนนี้ใช่ไหมกลัวน้องทรายเหรอ
เออ
นี่เดี๋ยวหนูขอฝากธุรกิจนิดนึง
อะไรนะ
ตัวหนึ่งที่อยากจะแบบแนะนำกับทุกๆคนเลยเหมือนลุงเนี่ยพออายุเยอะขึ้นเดี๋ยวต้องใช้เชือกกายภาพหนูเล็กก่อนบ่ายคือตัวเนี้ยมันสามารถช่วยคนที่ผู้สูงอายุ
ที่มันทำอย่างนี้ใช่ไหม
เอาไปให้ชูศรีเชิญยิ้ม
ทำไมอ่ะ
ข้อเคลื่อนเริ่มจะตึงแล้วอ่ะ
อ่านั่นแหละ
เออชูศรีเชิญยิ้มอาจจะ
ต้องใช้เลยค่ะ
อ่า
เพราะว่ามันมันเหมือนเป็นการปั่นจักรยานเลยอะ
อ่า
มัดกับกับคานบ้านหรือว่ากับตรงไหนก็ได้กับต้นไม้อะไรเงี้ยได้หมด
แต่ตอนนั้นเห็นบอกว่าเป็นเด็กที่เรียนเก่งมากพูดได้หลายภาษาเลยภาษาอังกฤษก็ได้
โอ้ยตอนนั้นคือแบบเป็นตัวท็อปเลยภาษา
อ่ะอย่างสมมติภาษาอังกฤษ
Are you speaking?
โอเค อ่า you know it's been high voice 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 sing ไอ้ you know if any funny thing sing a song so in funny thing best friend him do it for the story hard
อ่าพูดเหี้ยอะไรกันนะ
อ่า
สำเนียงมึงได้นะแต่ไอคนที่ไปทำซับไตเติลเนี่ยมันจะลำบากนะ
ตอนนี้
Why it's very hard get the voice sing here
อย่าอย่าอย่า
Stop your mouth up.
โอ้ยจะตอบจะไม่ตอบ
หยุดปากไปเลย
Wait go to sing hair curl.
ไม่ต้องมาพูดอะไรกับฉันอีกต่อไป
Wait not to talking.
คนอย่างเธอไม่คู่ควรกับฉัน
Miss now and thing.
ดูตัวแลดูดูแลตัวเอง
ต้องรีบต้องรีบ
ดูตัวแรก
ดูแลตัวเองให้ดีก่อน
อ๋อ
เราต้องบอกว่าความสามารถตลกก็เป็นแบบนี้แหละ
เออ
อ่า
น้องหนูเล็กเขาก็เลยมาทางนี้ได้ไงพี่กล้าเล่นกกล้าทำแล้วไม่ติดสวยเนี่ยแหละ
อ่า
ที่
เล่นทั้งตัว
แล้วเป็นคนคนเหนือเลยอยู่อยู่ที่เชียงใหม่พูดภาษาเหนือได้ด้วย
กูคนใต้
เขาคนอะไรคนใต้
คนใต้ก็แหล่งใต้มึงแหล่งใต้ได้ไหม
สงขลา
คนนคร
คนสงขลา
สงขลา
คนสงขลา
น้องน้องคนที่ไหน
คนสระบุรี
อ้าวสระบุรีแล้วพูดใต้ครับพ่อครับพ่อครับพ่อเหรอ
เถอะเถอะเถอะบอกเลยว่าตัวปูมือใหม่อย่างแจ็คเนี่ยหาทางจับยากจริงๆ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.